ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามี เรียกอะไรนะครับ หลอดนะครับ หลอดตะกรุดนะครับ มาให้ชมนะครับ พุทธคุณนะครับ เด่นไปทางด้านโชคลาภนะครับ เมตตามหาเสน่ห์ครับ อยู่ยงคงกระพันนะครับ <coughs> แคล้วคลาดปลอดภัย เสริมโชคลาภนะครับ เรียกโชคเรียกลาภ หาเงินหาทองนะครับ เรื่องร้ายกลายเป็นดีนะครับ นี่ครับ เรียกบักหลอดนะครับ เรียกบักหลอดนะครับ บักหลอดมหาเสน่ห์นะครับ จากเรื่องร้ายให้กลับกลายเป็นดีนะครับ <coughs> เด่นโชคลาภนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ สมหวังนะครับ เป็นบักหลอดสารพัดนึกนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ